สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สองร้อยห้าสิบสองกันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆทุกท่านเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ชมแล้วชอบใจที่ชมแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจกันก่อนนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ ยี่สิบสอง ตรงด้านล่างนี้นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับแล้วก็นะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรได้เลยนะครับผมผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับทุกรายการนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับท่านใดเช่าบูชาพระรายการไหนไปนะครับผมได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นชุดเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาทาโรนะครับผมชุดสามเหรียญแบบนี้นะครับ จะมีสามพิมพ์เลยนะครับพี่ๆก็จะมีเหรียญในงานผูกพัทธสีมานะครับผมเหรียญรุ่นแรกแล้วก็จะเป็น เหรียญในงานผูกพัทธสีมาที่เป็นหลังยันนะครับผมจะมีหนุมานกับหลังยันนะครับสำหรับนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมชุดนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับผมในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับสามเหรียญแบบนี้นะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับวัดโคสิตารามนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมอันนี้องค์แรกเป็นหลังยันนะครับผมในงานผูกพัทธสีมาปีสองหนึ่งนะครับ สวยๆเดิมๆครับผมชุดนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับอันนี้เป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับขององค์นี้นะครับ เหรียญสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่จะเป็นด้านหลังนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมเหรียญกลมนะครับปีศูนย์สี่นะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับอันนี้เป็นองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับพี่ๆนี่นะครับ สามองค์สามพิมพ์นะครับผม อันนี้เป็นหลังหนุมานนะครับผมนี่นะครับองค์นี้เป็นหลังหนุมานนะครับ นี่นะครับผมเป็นหนุมานเชิญธงนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาถาโรนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับพี่ๆในงานผูกพันธสีมานะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่หนึ่งนี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับผมพระครูวิมลคุณากรนะครับผมหลวงปู่สุขนะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องกำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับสำหรับหมายเลขสององค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับพระครูวิมลคุณากรหมายเลขสององค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับรายการหมายเลขที่สองนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับพี่ๆเหรียญเก่าเดิมแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่สองใน อี พี นี้แล้วนะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมครับพร้อมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับผมกรรมการนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับผมอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับผมองค์นี้อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับมีมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญกรรมการนะครับผมเจริญพรบนหลวงปู่ทิมหมายเลขที่สามนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมปีหนึ่งเจ็ดนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆนะครับผมอายุเก้าสิบห้าปีนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับวัดบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมในการสร้างศาลาการเปรียญนะครับพี่ๆหมายเลขที่สามใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้แบ่งปันนะครับให้ พี พี เอฟ ซี เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจหมายเลขไหนหรือว่ารายการไหนนะครับรีบโทรรีบติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับนี่นะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นหมายเลขสามใน อี พี นี้แล้วนะครับพี่ๆหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สี่นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับปีพศสองสี่หกเก้านะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับเหรียญนี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามหมายเลขที่สี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามปีพศนะครับสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับพี่ๆหมายเลขที่สี่ใน อี พี นี้แล้วนะครับผม นี่นะครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ พระทุกองค์นะครับผมท่านใดเช่าบูชาองค์ไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม อี พี นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมลงยาน้ำเงินนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทนะครับผมหลวงปู่ศิลารุ่นแรกนะครับปีพศสองห้าเอ่อ นี่นะครับผมสองห้าหกห้านะครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมลงยาน้ำเงินแบบนี้นะครับผมนี่นะครับหน้าหลวงพ่อสวยคมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูรอยหยักนะครับผม คมชัดเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผม กฐินนะครับผมนี่นะครับ อำเภอเขาวงนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้ต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมเก้าสามหกนะครับพี่ๆเราก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ รุ่นรุ่นแรกเมื่อปีพศสองห้าหกห้านะครับผม เหรียญกฐินนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขหกแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับผมลงยาน้ำเงินนะครับผมองค์นี้นะครับพ่อเปิ่นนะครับผมพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับผมลงยาน้ำเงินนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับพี่ๆนี่นะครับลงยาน้ำเงินแล้วก็ลงยาที่จีวรนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับรุ่นพิเศษนะครับผมด้านหลังเป็นเสือนะครับปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกแล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมในนี้ก็จะมีเป็นรูปภาพนะครับผมแล้วก็จะเป็นเหรียญนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับผมหลังหนุมานนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้อยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมตอนที่ผมได้มาก็ได้มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผม นี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังหนุมานนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ได้ทั้งชุดนี้เลยนะครับผมนี่นะครับจะมีรูปภาพหลวงพ่อกวยนะครับผมแล้วก็จะเป็นเหรียญในงานผูกพันธสีมานะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขถัดมาครับเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่แปดนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมนี่นะครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมเป็นหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับ หมายเลขแปดแล้วนะครับผมปีหนึ่งเก้านะครับผมเป็นรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่แปดองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผมหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับอำเภอด่านขุนทดนะครับผมจังหวัดนครราชสีมาหมายเลขที่เก้าองค์นี้นะครับผมอ๋อหมายเลขที่แปดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม เหรียญนะครับผมสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นรุ่นสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมหรือว่าสองพันห้าร้อยสิบเก้านั่นเองนะครับ วัดบ้านไร่นะครับผมออกที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผม นครราชสีมานะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่แปดแล้วนะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้พิเศษเลยนะครับ อยากให้พี่ได้เช่าหาเช่าบูชากันนะครับผมพระทุกองค์ก็ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเก้าแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมหมายเลขเก้าองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมปลุกเสกนะครับ เป็นพิธีใหญ่ปลุกเสกเสร็จแล้วก็ปู่ทิมนำมาปลุกเสกต่อนะครับผมที่วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับผมถ้าเป็นที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับผมจะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมีตรงด้านบนนี้อีกหนึ่งจุดนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงเลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้แล้วนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบกันได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมหมายเลขไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็น พระกริ่งนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับแต่จะเป็นพิมพ์ระฆังแบบนี้นะครับผมกริ่งปาบห่อนะครับผมเนี่ยนะครับพศสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระกริ่งนะครับผมปาบห่อเนื้อเปียกทองนี้นะครับผมนี่นะครับ จะเป็นทรงระฆังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับแต่ด้านในจะเป็นพระกริ่งนะครับผมนี่นะครับ พระกริ่งปวเรศนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบแล้วนะครับผมด้านหลังจะเป็นประทับตราพญาครุฑนะครับผมแล้วก็นี่นะครับ สองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญมหาลาภนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผมหลวงปู่สวงนะครับผมเหรียญมหาลาภปู่สวงนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญมหาลาภนะครับผมหลวงปู่สวงนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับตรงจุดนี้นะครับ พอเอานี่นะครับผมต่อโค้ดหมายเลขสองเจ็ดหนึ่งนะครับผมเป็นเหรียญมหาลาภหลวงปู่สวงนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผิวเหรียญนะครับผมเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับผมจะเป็นพญานาคนะครับผมนี่นะครับ วัดเอ่อออกที่วัดนี้นะครับผมเทพสอนธรรมรามนะครับผมธรรมารามนะครับพศสองห้าหกศูนย์นะครับผม นี่นะครับปู่สวงห้าร้อยปีนะครับผมมหามุนีเทพตาบนนะครับ นี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมด้านหลังเป็นพญานาคแบบนี้นะครับท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม หมายเลขถัดมาครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับอันนี้นะครับผมเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมผิวสวยแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขสิบสององค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูผิวนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผม รายการนี้หมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเนี่ยนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับอันนี้ด้านหลังจะเป็นหลังยันนาทานะนะครับผมแต่เจ้าของเดิมแกเลี่ยมแล้วก็เลี่ยมทับไปอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยันนะครับผมนาทานะนะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับปิดตาปลดหนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับ นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ นะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเสือเพ่นนะครับผมหลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผมสวยเดิมแบบนี้นะครับผมเป็นรุ่นเสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับองค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับผมรุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมเนี่ยนะครับ หกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ ไลน์ แอดด้านบนเลยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมมีเบอร์เดียวนะครับผมศูนย์เก้าศูนย์นะครับสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมวางองค์พระสักครู่นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผม กรอบจะไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับผมนี่นะครับผมได้มาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบห้าแล้วนะครับอันนี้เป็นตะกรุดนะครับพี่ๆหลวงปู่ดิ่งนะครับผมวัดบางบัวนะครับนี่นะครับเป็นตะกรุดเชือกนะครับผมด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดิ่งนะครับผม นี่นะครับพระครูไพบูลย์นะครับผมคณาวรจักรนะครับผมคณาวรักษ์นะครับผมนี่นะครับ ปู่ดิ่งนะครับผมวัดบางบัวนะครับพร้อมเหรียญแบบนี้เลยนะครับผมเป็นตะกรุดนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เอ่อสิบห้านะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับมีปิดทองลงรักตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นตะกรุดนะครับผม ปู่ดิ่งวัดบางบัวนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบห้าแล้วนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมนี่เป็นหลังเหรียญนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับผมเป็นหลวงปู่ดิ่งนะครับผมวัดบางวัวนะครับ นี่นะครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับหมายเลขถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ สิบหกแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็น ตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกวยท่านด้วยนะครับผมนี่นะครับอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ลองดูผิวตะกรุดนะครับผมมีปิดทองลงรักตรงนี้ด้วยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นเชือกนะครับผมตรงด้านบนเลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับ พ่อกวยนะครับผมชุตินาถโรวัดโคสิตารามนะครับเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับผม ด้านหลังนะครับผมผิวเหรียญสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นราหูอมจันทร์นะครับผมนี่นะครับอยู่ในเชือกถักแบบอยู่ในเป็นลวดถักแบบนี้นะครับผม หมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผม ผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมมีน้ำหนักมากนะครับผมถือว่าองค์นี้มีน้ำหนักเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆน่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นราหูอมจันทร์นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับลองดูลองชมกันได้ครับผมผิวสวยเดิมนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อเปิ่นหมายเลขสิบแปดนะครับผมเหรียญนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสือนะครับผมหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมพ่อเปิ่นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆไปนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับสี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมขออนุญาตสักครู่นะครับรายการนี้นะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับผมเจ้าของเดิมแกบอกมาแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ท่านใดชมแล้วชอบใจหรือว่าสนใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสภาพก็แบบนี้เลยนะครับ เดิมๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเป็นเลี่ยมจับขอบนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตาพัมพกานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมปิดตาพัมพกานะครับผมเนื้อนี้นะสวยมากนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระปิดตาพัมพกานะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับหรือว่าปิดตาวัดเขาอ้อนั่นเองนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยดูเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ พระทุกองค์ที่ได้เช่าบูชาไปก็จะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมเช่าบูชารายการไหนไปก็ได้รับรายการนั้นเลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นชุดรวมเครื่องรางนะครับผมหลวงปู่ศุขนะครับผมหรือว่าพระครูวิมลคุณากรนะครับในนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับผมรูปภาพเก่านะครับแล้วก็เหรียญนะครับผมแล้วก็เศษจีวรนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ไม้มงคลนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับผมผ้ายันโภคทรัพย์นะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองใน อี พี นี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อันนี้จะอยู่ในเล่มเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พระครูวิมลคุณากรนะครับลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับเป็นเหรียญปีพศสองสี่หกหกนะครับอันนี้ผมอาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับพี่ๆเพราะว่าในกรอบเก่ามากนะครับผมเนี่ยนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมท่านใดที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดถูกใจหรือว่ากดติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้กันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะครับผมคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมดีๆแบบนี้นะครับผมก็จะพยายามนะครับผมลงให้พี่ๆได้รับชมในทุกๆวันนะครับมีพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมมาแบ่งปันในทุกๆวันเลยนะครับผมอย่าลืมกดไว้กันด้วยนะครับท่านใดชมแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชาก็ไลน์แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอดหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว เบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ